สำหรับชิ้นหน้านี้นะคะ ให้เราทำการเนาเส้นกลางหน้า ของทั้งสองฝั่งนะคะ นอกจากนี้แล้วให้เราทำการเนาเส้นที่อยู่เป็นตำแหน่งเส้นมาร์กตรง2จุดนี้ เนื่องจากว่า2จุดนี้จะเป็นตำแหน่งที่เอาไว้สำหรับเป็นเส้นป้าย ดังนั้นเราจึงจะทำการเนาทั้งเส้นป้ายและเส้นกลางหน้าเอาไว้เพื่อเอาไว้สำหรับดูตอนที่เราจะนำเอาเสื้อชิ้นหน้าทั้ง2ชิ้นมาป้ายกันนะคะ ชิ้นนอกของตัวเสื้อชิ้นหน้า หลังจากที่เราทำการเนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการกัดเข็ม ที่เกล็ดทั้ง4จุดนี้ของชิ้นหน้าก่อน เมื่อเราทำการกัดเข็มเสร็จแล้ว ให้เรา นำไปเย็บโดยในขั้นตอนเย็บนั้น ให้เราปรับเป็นฝีเข็มเบอร์ห่าง ซึ่งคือเบอร์ 5 ให้เรานำมาเย็บตามเส้นที่เรากลัดเอาไว้ทั้ง4เส้นนี้ ทำการเย็บค่ะ โดยขั้นตอนนี้จะไม่มีการเย็บย้ำ จะเป็นการเย็บห่างไปตามเส้นกัดและเส้นกิ้ง ไปจนถึงปลายสุดของมุมเกล็ดเฉยๆ ทำอย่างนี้กับทั้ง4เกล็ด เมื่อเราเย็บเกล็ดทั้ง4อันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำมารีดล้มตะเข็บโดยเราจะล้มตะเข็บลงไปที่ด้านล่าง โดย เกล็ดอันนี้มันจะถูกนำมาทำเป็นจีบเป็นในภายหลัง ดังนั้น ต่อไปเราจะทำการเรียกเกล็ดเหล่านี้ว่าจีบแทนนะคะ ให้เราทำการรีดโดยที่ตอนที่เรารีดนั้น เราจะ ล้มโดยล้มไปที่ด้านล่าง แต่เราจะรีดมาแค่ประมาณ ส่วนเดียวคือบริเวณช่วงด้านล่าง เราจะไม่รีดขึ้นไปจนถึงมุมด้านสุดของจีบ เพราะเนื่องจากว่ามันมีลักษณะเป็นจีบเป็น ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราทำการรีดมันหมด มันจะทำให้ จีบมันมีลักษณะเป็นจีบตายและเป็นมุมแหลมไม่ค่อยสวย ดังนั้นเพื่อความนุ่มนวลเราจึงจะรีดแค่ตรงส่วนบริเวณที่เป็นโคนของมัน คือประมาณช่วงแถวๆใกล้กับช่วงกลางหน้าแถบนี้เท่านั้น นอกจากนี้นะคะ ในกรณีที่ ผ้าของผู้เรียนนะคะ ถ้าเกิดผ้าของผู้เรียนมีปัญหาทางด้านการนำไปเย็บแล้วปรากฏพบปัญหาว่าไม่สามารถสร้างออกมาเป็นจีบที่สวยงามได้ หรือว่ามีรูปร่างที่ดูดีได้นะคะ อาจจะเกิดจากว่ามีลักษณะที่ค่อนข้างเด้ง อาจจะต้องมีการ เย็บกดเพื่อยึดตรงช่วงเกล็ด ในบางคนในภายหลังด้วยนะคะ อันนี้คือบอกเอาไว้เพื่อขึ้นอยู่กับชนิดของผ้าของแต่ละคนที่แตกต่างกัน เมื่อเราทำการรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองด้าน ขั้นตอนถัดไปเราจะทำการ เย็บโดยเราจะต้องการให้เสื้อของฝั่งซ้ายมันป้ายทับไปที่ฝั่งด้านขวา ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีการกัดเข็มให้มันอยู่ในลักษณะนี้ แต่เนื่องด้วยว่าฝั่งนี้เราไม่มีเส้นกลิ้ง ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องย้ายเอาเส้น ด้านนอกของฝั่งนี้ให้ไปอยู่ฝั่งนี้ก่อน ดังนั้นเราจะทำการสลับมันลักษณะนี้ก่อน โดยให้ เส้นกลางหน้าของมัน ตรงกัน ทั้งตำแหน่งที่เป็นจุดด้านบนสุดตรงนี้และตรงช่วง ปลายสุดตรงนี้ให้มันตรงกับ ที่อยู่ด้านล่างทั้งสองเส้น ทำการกัดเข็มก่อน เมื่อเราทำการกัดเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราพลิกกลับ มาดู ฝั่งที่เป็นฝั่งด้านผิดหรือฝั่งที่มีรอยกลิ้งนะคะ เราจะเห็นว่า เส้นกลิ้งของเราเนี่ยตอนนี้คือ อยู่ฝั่งนี้ถูกยึดเอาไว้เรียบร้อยแล้วไม่ให้ขยับ หลังจากนี้ให้เราทำการกลิ้ง โดยเราจะกลิ้งเพิ่ม ลงไปให้ไปติดอยู่ฝั่งนี้ ดังนั้นคาร์บอนของเราเราจะทำการคว่ำลงในลักษณะนี้ จากนั้นให้ทำการกลิ้ง ขั้นตอนนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้คาร์บอนที่สีเข้มมาก เพราะเนื่องจากว่ามันจะทำให้เกิดตำหนิของผ้าได้ ดังนั้น เราจะ ใช้สีที่ไม่เข้มเกินไป หลังจากกลิ้งแล้วให้เปิดเช็คดูนิดนึงนะคะ เพราะเนื่องจากว่าตรงนี้มันจะติดพวกเกล็ดต่างๆอยู่ ดังนั้นจะมีโอกาสสูงที่ว่า เวลาเรากลิ้งนั้นบางทีมันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ก็ เช็คดูสักเล็กน้อยและทำการกลิ้ง แก้เพื่อให้สามารถนำมาใช้งานได้ โอเค ตอนนี้เราได้เส้นกิ้งของเรามาแล้ว หลังจากนี้ก็ให้เราทำการ แกะเอาเข็มที่กัดตรงนี้ออก ให้เราทำการนำเอาตัวชิ้นฝั่งด้าน ขวา มาทับฝั่งนี้ให้เรียบร้อย เราก็จะวางในลักษณะนี้ โดยที่ให้เส้นตรงนี้นะคะ เส้นด้านนอกเนี่ย กัดให้ตรงกับเส้นกิ้งที่พวกเราเพิ่งกิ้งใหม่เมื่อสักครู่นี้ เมื่อเราทำการกัดเข็มเสร็จแล้ว เราจะนำไปเย็บกัน โดยในตอนเย็บนั้นให้เราเย็บจากด้านนอกสุด ไปตามเส้นเมื่อไปถึงตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งเส้นกิ้งตรงนี้ เราจะไม่ทำการเย็บเลยขึ้นไป แต่เราจะทำการย้ำจบอยู่แค่ตำแหน่งนี้เลยนะคะ ในตอนเย็บนี้ขั้นตอนนี้เราจะปรับเป็นฝีเข็มแบบขนาดปกติแล้วจะไม่ใช้การเย็บแบบห่างแล้วนะคะ ทำการเย็บค่ะ ย้ำจากด้านนอกเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็เย็บยาวไปตามเส้นเลย เมื่อมาถึงตำแหน่งเส้นมาร์คที่เป็นจุดบรรจบกันของเส้นกลางหน้ากับตำแหน่งที่เป็นเส้นหน้าอกให้ทำการย้ำและหยุดแค่ตำแหน่งนั้นเท่านั้น เมื่อเราทำการเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราคลี่ออกมามันก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ ตรงข้างบนนี้มันก็จะแยกออกมาได้แบบลักษณะนี้นะคะ ก็คือจะตรงตามเส้นกิ้งตามปกติของมันนะ ตรงนี้ก็จะตึงในลักษณะนี้นะคะ ตรงส่วนที่เป็นริมที่เหลืออยู่ตรงนี้เราสามารถเลือกเจียนทิ้งได้เลยนะคะ ไม่ต้องเก็บเอาไว้นะ โดยที่ว่าเราอาจจะเจียนเหลือสั้นอยู่แค่ประมาณสักครึ่งเซนนะคะ ก็คือเจียนยาวขึ้นไปนะ แต่ว่าข้างบนนะคะ ข้างบนตรงนี้นะคะ แนะนำว่าตรงนี้อย่าเพิ่งเจียนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการ กัดเข็มเย็บกลับกับพวกสาบต่อด้วย ดังนั้นไอ้ตรงนี้ยังไม่ต้องทำนะคะ เราก็ เจียนแค่ตรงช่วงด้านล่างเท่านั้นนะคะ ต่อจากนี้นะคะให้เราทำการกัดเข็ม กับ ชิ้นหลังของตัวเสื้อก่อน โดยเราก็จะจับคู่กันนะคะ ดูจากวงแขนเป็นหลักนะ ให้เราทำการกัดเข็ม เฉพาะหัวไหล่ โดยเราจะประกอบให้หัวไหล่ของตัวชิ้นหลังกับชิ้นหน้า จับคู่กันให้เรียบร้อยให้ทำการกัดเข็มค่ะ เมื่อเราทำการกัดเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรานำไปเย็บโดยที่ให้ทำการย้ำทั้ง2จุดของส่วนที่อยู่ใกล้คอกับวงแขนให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ทำการเย็บค่ะ ทำการเย็บย้ำทั้งตอนเริ่ม และตอนจบให้เรียบร้อย ทำอย่างนี้กับทั้งสองด้าน เมื่อทำการเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราทำการจีนตะเข็บเหลือประมาณสักข้างละครึ่งนิ้วพอ จะไม่มีการ โค้งนะคะ แต่ว่าเราจะยังมีการนำไปรีดแบะตะเข็บให้เรียบร้อยเหมือนเดิม เมื่อทำการรีดแบะตะเข็บเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนนี้จะพักเอาไว้ก่อน ให้เราไปทำการเย็บ ตัวส่วนที่เป็นสาบก่อน